สำหรับผู้จัดการทีมส่งข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลมา อันนี้เป็นจังหวะแรก นะครับเป็นจังหวะแรกเป็นจังหวะเซิง เปิดหัวเปิดเกมครับ โดย ตัวแทนนะครับของกระจายหมู่ที่หนึ่ง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับกระจายหมู่ที่หนึ่งนะครับ นางรำนางฟ้อน ได้รับความร่วมมือจาก กลุ่มแม่บ้านบ้าน ดนตรีประกอบกลองยาวครับ กลองยาวแล้วก็ดนตรี เครื่องเสียงสด มีการโฮประกอบนะครับ
พุทโธกนะโมเป็นเจ้า ลูกสิเว้าเรื่องบุญบั้งไฟ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมด้านหน้าขอความกรุณาบังประธานครับถอยหน่อยนะครับถอยหน่อย มีการ ร้องเพลงประกอบนะครับ เป็นการแสดงออกที่ สวยสดงดงามครับ
เดือนหกก็เฮ็ดบั้งไฟ พ่อทั้งแม่ก็ทั้ง
ขอบคุณ ช่อง YouTube ภูโคกนะครับมาถ่ายทอด
ตำนาน
ขอบคุณคณะกรรมการนะครับทั้งห้าท่าน โดยท่านผอ.จุมพลอุ่นตา
พบแต่เก้าเพื่อนได้เว้ากันมา
เป็นผู้ตัดสินให้คะแนน ให้ทุกท่านสบายใจได้นะครับในการตัดสินครับ สำหรับนางรำครับ เมื่อคืนนี่ตื่นตีสาม นะครับเมื่อคืนตื่นตีสามแต่งตัว เขียนคิ้วทาปาก ไม่กินข้าวเที่ยงครับ วันนี้ไม่กินข้าวเที่ยงกลัวลิปสติกมันเลอะครับ
ทำไมตี
วันนี้ ปีนี้เป็น มหกรรมครับไฟตำบลกระจาย
ที่เมืองไทยชาติ
ขอบคุณทุกส่วน ขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายพร้อมผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนกระจาย
ชาได้เฮ็ดนาเฮ็ด
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่บ้านกระจายใจ ขอบคุณพี่น้องในการรัก ในการแสดงออกความรักสามัคคี
พุทโธกะนะโมเป็นเจ้า
ข้อมูลส่งมานะครับข้อมูล
คำกรกับอีสานบอกกล่าว
เกณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ แสดงออกเวลานะครับเวลาท่วงทำนอง
สาท้าวพญากา
ลีลาการลำการเซิง ดนตรีประกอบ ให้ ทุกคณะสบายใจได้นะครับ
ความจริงได้เล่าขานกันต่อ
ลีลาแต่ละคณะไม่เหมือนกันนะครับ อาจารย์ครูฝึกนะครับ ปีนี้มีการแข่งขันนะครับ ร่วมกันแสดงออก
มาจน
เต็มที่นะครับ ปีหน้าจัดที่บ้านหนองบากปีหน้า บ้านหนองบากครับคิวของบ้านหนองบาก
ได้จัดประเพณียิ่งใหญ่ บุญบั้งไฟกับพังไทยเมืองโยน
อากาศเป็นใจครับวันนี้อากาศเป็นใจ
เทศถวายกับ
สดสวยงดงามครับ ในความพร้อมเพรียง ขอบคุณท่านปลัดอาวุโสครับ ท่านชยุทธคองยศ นะครับวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิด งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านกระจาย ขอบคุณท่าน อดีตที่ปรึกษาครับท่านเดี่ยวสลับศรีครับ บุคคลที่มีแต่ให้ครับ
กันมาก็บ่เคยได้
ลูกหลานของพี่น้องบ้าง ความทุกอย่างสำเร็จได้ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือ
ขอบคุณพ่อแม่มาเที่ยวงาน
นี่คือ กระจายหมู่หนึ่งครับ สาวน้อยโพธิ์สวรรค์ครับ
เที่ยวได้เพิ่นได้จูมเพิ่นได้โซ ได้มาเที่ยวอย่าลืม
กระจายหมู่หนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ ผ้าถุงลายดอกสีเขียวนะครับเป็นผ้าสิ้นลายไทย ผ้าเสบียง นะครับ
ผลิตเพื่อเจ้าหอมมะลิ
ตรงตามชุดไทยในการฟ้อนรำ โบไปดอกว่าโบไปในความรู้สึกครับ
สมปา ตะระกะแตงโมหวานกรอบ
ขอบคุณพี่น้องชาวบ้าน
นวลน้องพี่จงสุขสำบาย
อ่าอยากไปลายขอลาไปก่อนแล้วล่ะครับบัด
แอบอ่อนๆอยากสอนเสื้อผู้นำเ
เออเออ นี่เป็นจังหวะแรกครับ ขอบคุณ ขอบคุณน้องลาบักตู้ครับ บักตู้นิยมวิจารณ์ครับน้องไส้กำนันบอย จังหวะแรกผ่านไป วีรศักดิ์ แม่นเต้นหรือไม่ดอกกำลังกายวีรศักดิ์หรือจำปึงครับ นี่เป็นจังหวะยาวครับ สำหรับการ แสดงจับฉลากนะครับว่าคณะไหนจะได้แสดงก่อน กระจายหมู่ที่หนึ่งได้จับฉลากเป็นผู้แสดงอันดับที่หนึ่ง หมู่ที่สามเตรียมตัวนะครับหมู่ที่สามครับ ท่านประหลัดครับ ท่านประหลัดวิชาอยู่ข้างล่างมองไม่เห็นขึ้นมานั่งข้างบนนะครับ ตั้งแต่มาอยู่วัดกระจายสิบสี่ปีนี่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เพิ่งเคยมาร่วมนะครับ สิบสี่ปีครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านประหลัดวิชาสังเอียด นะครับ ผู้อนุมัติงบประมาณ ปีหน้าหนองบากครับ มีการแปรขบวนครับ ดูครับการแปรขบวนด้วยร่มกันแดดครับ สำหรับ น้องๆที่ อยู่แถวหน้าหกคนนี้นะครับแดดจากประเทศจีนครับ สำหรับร่มกันแดดนี้สั่งนำเข้าจากประเทศจีนส่งมาถึงเมื่อเช้านี้นะครับ ขอบคุณท่านรองปลัดครับ มาเป็นคณะกรรมการตัดสิน ท่านปลัดคนสวยครับของอบตกระจายครับ เป็นการ ไล่ลำที่มีความพร้อมนะครับ หนักใจสำหรับคณะกรรมการครับ แต่ให้พี่น้องทุกคณะสบายใจครับ การตัดสินไม่มีนอกมีในครับ โดยท่านประธานคณะกรรมการท่านผอ.จุมพลอุ่นตา รับประกันคุณภาพครับ ขอบคุณครับ หัวหน้าสำนักปลัดครับ กลับมาอยู่บ้านกระจายอีกครับต่อไปจะหาเมียให้ครับ มีแล้วเอาอีกครับ สำหรับด้านหลังนะครับต้องการสนุกเชิญนะครับเต็มที่ แต่อย่าเลยเชือกกั้นนะครับอย่าเลยเชือกกั้นเข้ามา พ่อปู่แม่ย่าบ้านกระจายให้อากาศครึ้มนะครับ วันนี้ท่านในอำเภอวิชุดาไม่ได้มานะครับติดภารกิจ ปกติในอำเภอวิชุดาจะมา วันนี้ท่านติดภารกิจนะครับมอบให้ ท่านปลัดอาวุโสนะครับ ขอบคุณท่าน ที่ปรึกษานะครับขอบคุณครับ ด้วยภารกิจนะครับไปแล้วครับ จบลงไปแล้วครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหมู่